กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกๆท่านนะครับ อาช่วงบ่ายๆครับ ของวันที่ สิบห้า ครับมื้อนี้เป็นวันที่ สิบห้า แล้วครับ อ่ามื้ออื่นนะครับ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยกสิประกาศผลกันแล้วนะครับมื้อนี้นะครับช่วงบ่ายๆของวันที่ สิบห้า อ่าทางแอดวิไลกับมีตัวเลขแนวทางครับ ถือว่ามาด่วนๆได้กันมาด่วนๆนะครับ เสียเอามาฝากมาตอน FC ทางช่องกันนะครับ แนวทางครับเป็นแนวทางตัวเลขของคนหลังเขานะครับ แนวทางตัวเลขของคนหลังเขานะครับ แนวทางของเพิ่น เป็น เลขวิ่งนะครับเป็นเลขวิ่ง หน่วยล่างนะครับ สถิติยาวเหยียดเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นส่งสถิติมาให้เบิ่งพร้อมนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องนะครับเขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ ย้ำกันอยู่ตลอดนะครับเรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคุณพ่อคุณแม่ สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ อาครับสำหรับช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ FC นะครับเบิ่งคลิปย้อนหลังเนี่ยเด้อครับเพราะว่าบางสำนักนะครับมาคลิปเดียว ตั้งแต่ต่องวดนะครับ ทางแอดวิไลนะครับย่าน FC คุณพ่อคุณแม่ลืมกันนะครับอย่าลืม เบิ่งคลิปย้อนหลังนำแน่นะครับเพราะว่าบางสำนักมาคลิปเดียวก็คือจบเลยนะครับ อาจังใดกะ ทางแอดวิไลเป็นห่วงเป็นใยกัน สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับยัน FC พลาดโอกาสนะครับเบิ่งคลิปย้อนหลังนำเด้อครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเอาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับคนหลังเขา เป็นหน่วยล่างนะครับสรุปแล้วเป็นเลขวิ่งนะครับ ย้ำว่าเป็นหน่วยล่างนะครับเอาเข้าไปเบิ่งนำกัน ว่าแนวทางของเพิ่นสิถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันซ้ำใดนะครับ ครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับสิเขียนสถิติย้อนหลังให้เบิ่งพร้อมนะครับ อ่าเพิ่นมีสถิติย้อนหลังมาตั้งแต่ เดือนนะครับพฤศจิกายนกันปีหกหกนะครับสิย้อนหลังให้เบิ่งกันเลยนะครับ เริ่มจากวันที่สิบหกเดือนพฤศจิกายนครับ สิบหกเดือนพฤศจิกอ่าสิบหกเดือนธันวาคมนะครับ นะครับสิบหก ทับหนึ่งสอง สิบหกธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอา งวดนั่นนะครับเพิ่นวิ่ง นะครับแนวทางของคนหลังเขาวิ่งสองกับห้า ปรากฏว่าแนวทางครับ มาแปดห้านะครับ ปรากฏว่าหามานะครับ เข่านะครับ เอฟ ซี อ่าเข่าเด้อครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวทางแอดวิไลลืมสีปากกานะครับ เอาปากกาสีแดงนะครับอ่า ก็คือมาแปดห้านะครับ แล้วงวดประจำวันที่สามสิบนะครับ สามสิบ เดือนธันวาคมก็คือเดือนสิบสองนะครับทับ หกหก อ่านี่คือสถิติย้อนหลังนะครับ งวดนั้นเพิ่นเด่นมานะครับเก้ากับสอง เก้ากับสอง อ่างวดนั้นนะครับแนวทางมา แปดเก้า นะครับแปดเก้า ปรากฏว่าเก่ามากนะครับนี่ครับ เอฟ ซี สถิติย้อนหลัง ต่อมานะครับงวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่สิบเจ็ด นะครับเดือน มกราคม นะครับแนวทาง เอฟ ซี เบิ้งให้ดี เพราะว่าแนวทางวันนั้นออกวันที่สิบเจ็ดนะครับเดือนที่หนึ่ง ก็คือเดือนมกราคมนะครับ ทับ หกเจ็ด เอาเบิ้งสถิติให้ดีนะครับเบิ้งสถิติให้ดี วิ่ง หนึ่งกับสี่นะครับ หนึ่งกับสี่ แนวทางนะครับงวดนั้นมา หกหนึ่ง อ่าสถิติย้อนหลังให้เบิ่ง ก็ปรากฏว่า หนึ่งมานะครับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี ต่อมานะครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือนสองก็คือกุมภานะครับทับหกเจ็ด วิ่ง เก้ากับสอง แนวทางแตกศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เก้า ปรากฏว่าเก้ามากนะครับ นี่คือสถิติย้อนหลังนะครับ ต่อมา งวดสิบหก นะครับสิบหก เดือนสอง ปีหกเจ็ด งวดนั่นนะครับเพิ่นวิ่งมาที่ อ่าเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันดีๆครับ วิ่งสามกับหก สามกับหกนะครับ งวดนั่นแนวทางนะครับอ่าขอไพ่โอ้เขียนตัวหนังสือชีดกัน สามกับหก งวดนั่นนะครับแตกสี่สาม อ่าขออภัยครับสี่สามด้วยครับเป็นเลขสาม ปรากฏว่าสามมานะครับ เอฟ ซี อ่าสามมาด้วยครับงวดนั้น อ่าเลขสามด้วยครับนี่แอดวิไลเขียนผิดนะครับ เป็นสี่สามงวดประจำวันที่หนึ่ง นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง หนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทับหกเจ็ด หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับ วิ่ง เก้ากับสอง ปรากฏว่าแนวทางมาเจ็ดเก้านะครับ อ่าใหม่ๆสดๆนะครับงวดที่ผ่านมานั่นเอง นี่ครับ เก้ามาเต็มๆงวดนี้นะครับก็คืองวดสิบหกมีนาคมนี่ครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดี นะครับดูให้ดีนะครับงวดนี้นะครับ งวดสิบหกมีนาคม อ่าสิบหกมีนาคม งวดนี้เด้อครับนี่ครับ เอฟ ซี งวดนี้ ได้ สาม กับ หก อ่ะเอามาล่อลุ้นกัน ระหว่างสามกับหกตัวใดสีมานะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ เอาเอามาฝากมาตอนกันควงสุดท้ายกันเลย ย้ำว่าแนวทางของคนหลังเขานะครับเป็น ล่างอย่างเดียวคือหน่วยล่างนะครับอ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ เป็นหน่วยล่างนะครับอ่าแนวทางของคนหลังเขา เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี กันสถิติยาวเหยียดเลยนะครับ อ่าตั้งแต่ งวดสิบหกเดือน ธันวาคมนะครับสถิติย้อนหลังเอาไม้เบิ่งพร้อม นะครับก็คืองวดที่ผ่านมาจ่อๆนะครับก็คือ วิ่งมานะครับเก้ากับสองปรากฏว่าเก้ามานะครับก็คือ แนวทางแตกเจ็ดเก้านะครับ งวดนี้นะครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิ่งมาที่สามกับหก อ่ะ ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับบอตัวใดกับตัวหนึ่งสองตัวมาตัวแน่นอนนะครับโดยสถิติยาวเหยียดกันเลย เอาคุณพ่อคุณแม่ครับแคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อย นะครับตัวเลขแนวทางนะครับ สุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องครับอยู่ดีไม่แห้งครับสกๆมันๆกันมืออื่น หลังรัฐบาลประกาศผลให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้มีเฮกันสุขูสุคนให้ได้รับโชคกันสู้หน้าสู้ตาเด้อครับ FC เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ